เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยนะคะจัดงานเชิดชูเกียรติคุณ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบการกระทำความดีต้นแบบสังคม ในโครงการรณรงค์จิตสำนึกนะคะสร้างกระแสการพัฒนาคนและสังคมไทย ภายใต้แนวความคิดนะคะสร้างชาติสร้างไทยคนดีของแผ่นดิน มอบรางวัลเพชรสุบรรณคนดีเด่นแห่งปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกิดการกระทำความดีในสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องแกรนด์ ซี ชั้น สี่ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น โดยมีนายอำพลเสนาณรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคลองค์กรที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเพชรสุบรรณคนดีเด่นแห่งปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น คือคุณศุภกิจกิตตสกุลวงศ์นะคะหรือว่าอาจารย์ศุภกิจแห่งสำนักกายสิทธิ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการสักอักขระเลขยันต์การลงสาลิกาณหน้าทองวัตถุมงคลต่างๆนะคะจนมีลูกศิษย์ที่เคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวอาจารย์มากมายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียว
ผมอาจารย์ศุภกิจกายสิทธิ์ครับ มารับรางวัลเพชรสุวรรณครับวันนี้ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนี้นะครับเออผมทำเกี่ยวกับ สำนักสักยันต์ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีการช่วยเหลือพวกเด็กกำพร้าหรือว่าบริจาคเงินให้กับพวก หมู่บ้านที่เขาขาดอะไรเงี้ยฮะขาด ทุนทรัพย์ในการทำดำรงชีวิตอยู่ทำนองนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมก็มีออกวัตถุมงคลครับแล้วก็ ไปสักที่ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ออกวัตถุมงคลต่างๆอย่างปีนี้ครับเป็นปีวัวทองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะออกมาเป็นปู่ราหูทรงครุฑเพื่อหนุนดวงแล้วก็โว โคอุสุภราชนะครับเกี่ยวกับด้าน เสริมดวงเสริมมงคลแก้ปีชงทำนองนี้ครับผม
ค่ะ
ดีครับตอนนี้ก็มีการจองตัวแล้วครับตอนนี้ก็รอให้ โควิดซาหรือว่ามีวัคซีนเข้ามาประเทศเปิดเนี่ยก็มีจองตัวทั้งไปที่ไต้หวันแล้วก็เวียดนามแล้วนะครับตอนนี้มีจองตัวไปแล้วแต่ว่ารอประเทศเปิดเฉยๆนะครับ
ค่ะ
รายคนไทยครับยังเหนียวแน่นอยู่ครับมาเรื่อยๆครับก็มีเข้ามาสักบ้างแล้วก็บูชาวัตถุมงคลบ้างเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ก็มีเกี่ยวกับเนี่ยฮะตอนนี้ก็มี พระราหูทรงครุฑนะครับ
อ๋อไม่ใช่สักใช่ไหม แต่เป็น เป็นเครื่องราง
เครื่องรางของขลังเลยก็มีครับสักก็มีครับสักก็จะเป็นพวกยันหนุนดวงยันเปิดดวงทำนองนี้ของผมจะเป็นลักษณะของ เมตตาโชคลาภค้าขายนะครับเป็นเสน่ห์เมตตาทำนองนั้นนะครับก็มีเซ็กแบกคือถ้าเคยได้มาสักหรือว่าเคยได้ใช้ของชิ้นหนึ่งแล้วครับต้องมาต่อครับไม่มีหายไปครับ
ยังไงคะอาจารย์
อ๋อที่สำนักกายสิทธิ์นะครับถนนนวมินทร์ยี่สิบหกแยกสามนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด แปด แปดเจ็ดเก้าแปด ครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะเช่าวัตถุมงคลของขลังจากทางอาจารย์ศุภกิจ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook นะคะของอาจารย์ศุภกิจกายสิทธิ์ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เก้า แปด ได้เลยนะคะ